ทำนายดวงชะตา ทำนายดวงชะตาตามราศี เอ่อ วันนี้เราจะใช้ไพ่ออราเคิลนะคะ เปิดทำนายดวงชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน สิบหก เมษายน จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ใช้ดูได้ทั้งราศีเมษกับลัคนาเมษ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายในเดือน อ่า จะเป็นคำทำนายในเดือนกรกฎานะคะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ย คืนดีกับคนรักนะ เหมือนคุณน่ะอยากจะรีเทิร์นอ่ะ อันนี้ก็คือเทียนน่ะมันดับไปแล้ว แต่ว่าคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า เนี่ย คุณมีดวงจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ มีเกณฑ์ที่จะได้คืนดีกับคนรัก เพราะ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยให้สมหวังในความรักค่ะ เปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทาง เป็นช่วงที่มีศัตรู มีคนแบบพยายามที่จะเอาชนะคุณ มีคนพยายามที่จะเอาชนะคุณน่ะ แต่คุณก็ คุณก็ไม่ได้อยากจะเอาชนะเขานะ คือมีคนพยายามจะเอาชนะคุณ แต่คุณไม่ได้ต้องการที่จะเอาชนะเขาเลย สิ่งที่คุณต้องการคือว่าคุณน่ะต้องการแก้ปัญหาตัวเอง สายไฟเนี่ยมันยุ่งหมดเลย ไม่รู้สายไหนพันเป็นสายไหนว่าอาชีพ จริงๆแล้วอาชีพช่างไฟฟ้าของเอ่อการไฟฟ้าทางหลวงเนี่ย ก็เป็นอาชีพที่น่าสงสารนะ เพราะว่าคือ ไม่รู้มันวุ่นวายอะ ในเดือนกรกฎาเนี่ยเหมือนคุณจะเริ่มเข้าทางธรรมนะ คุณน่ะจะได้ไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ใครเคยดูหนังเรื่องชัตเตอร์บ้างอะหนังเรื่องชัตเตอร์ที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรมันขี่คออนันดา เนี่ยเหมือนคุณน่ะอยากจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร คุณเชื่อว่าสิ่งที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นน่ะ ก็คือการเรียนการศึกษานี่เอง มีเกณฑ์รับปริญญา มีเกณฑ์เรียนต่อในระดับสูง คุณมีดวงที่จะได้เรียนต่อในระดับปริญญาโท ตัวคุณน่ะ ตัวคุณน่ะมีดวงที่จะได้ไปเรียนต่อในระดับปริญญาโทระดับที่สูงขึ้น คุณ คุณเป็นคนที่ คือมันเป็นจุดที่ว่าฉันน่ะอยากจะเรียน คุณอาจจะไปเรียนทำดอกไม้ ไปเรียน จัดดอกไม้ คุณในเดือนกรกฎาเนี่ย คุณจะเรียนจบคอร์ส คุณอาจจะไปเรียนดูดวง ไปเรียนจัดดอกไม้ เพิ่งเรียนจบหลักสูตรดูโหราศาสตร์ไทย ไปเรียนดูไพ่ยิปซี ไปเรียนดูไพ่ออราเคิล มือถือเป็นอวัยวะที่สามสิบสามของคุณ มือถือคืออวัยวะชิ้นที่สามสิบสามของคุณ คือคุณเป็นคนที่ติดมือถือ ราศีเมษ ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ย ในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์อะไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม ไปเรียนพิเศษ ไปเรียน ไปเรียนคอมพิวเตอร์เพิ่ม ไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม เรียนคอมพิวเตอร์เพิ่ม เรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม ไปเรียนดูดวง หรือไปเรียนจัดดอกไม้ ไปเรียนทำซูชิ หรืออะไรก็ตาม บางคนอาจจะได้รับปริญญา บางคนก็อาจจะได้รับวุฒิบัตร ได้รับใบประกาศ ได้รับประกาศนียบัตร ได้รับใบประกาศ บางคนไปเรียนเย็บผ้ามาปีหนึ่ง แล้วก็ในเดือน บางคนไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้ามา แล้วก็ในเดือนกรกฎาเนี่ยอาจจะได้ใบประกาศ ช่างตัดเสื้อก็ได้ หรือไปเรียนทำ ทำผม ไปเรียนแต่งหน้าทำผมอะไรประมาณเนี้ย จะเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องการเรียนการศึกษาที่ว่ามันจะมีเข้ามานั่นเอง นี่คือสิ่งที่ เอ่อ มันคุณจะต้องเผชิญ ในเดือนกรกฎาคมคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไป ไปเกาะ ไปเที่ยวทะเล คุณอาจจะได้ไปเที่ยวเกาะ เกาะสมุย เกาะภูเก็ต จะได้ไปเกาะ คุณอาจจะได้ไปเกาะ เกาะฮ่องกง เกาะมาเก๊า เกาะเซจู เกาะฟิลิปปินส์ เกาะญี่ปุ่น อะไรแบบเนี้ย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทาง คือคุณน่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศในช่วงเดือนกรกฎาคม มีเกณฑ์ได้ไปได้เดินทางไปต่างประเทศในช่วงเดือนกรกฎาคม จะได้เงินจากคนต่างชาติ หน้าที่การงานของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จ เป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะจะได้จะจะได้ติดต่อกับลูกค้า คุณจะได้ติดต่อกับลูกค้าที่เป็นคนไทยอยู่ต่างประเทศ แล้วก็จะได้เงินดีด้วย เป็นจะได้ติดต่องานกับคนไทยที่อยู่เมืองนอกอ่ะ คุณจะสมหวังในความรักนะ คุณจะสมหวังในความรัก แล้วก็ แต่คุณน่ะ กลัวว่าเพศตรงข้ามจะมาหลอก เหมือนคุณน่ะหวาดระแวงอ่ะ กลัวว่าเพศตรงข้ามจะมาหลอก คุณก็เลยจะแบบปิดกั้นตัวเองโดยการทำแต่งาน มีคนมองคุณน่ะ มีคนมองคุณน่ะเป็นโจ๊กเกอร์ เป็นตัวตลก เป็นโจ๊กเกอร์ เป็นตัวตลก แต่คุณไม่แคร์ มีคนมองว่าคุณเป็นตัวตลก แต่คุณก็ไม่แคร์ เพราะคุณมีตังค์ มีคนมอง มีคน มีคนจับกลุ่ม นินทาว่าร้ายคุณ แต่คุณไม่แคร์ คุณสนใจเงินอย่างเดียว ใครจะพูดอะไรก็ช่างมัน คุณไม่สนใจคือ คุณสนใจเงินอย่างเดียวว่าทำยังไงให้ได้เงินเยอะๆ เพราะว่ามันเป็นปัญหาหนักที่คุณกำลังวิตกเรื่องเงิน สิ่งที่คุณวิตก สิ่งที่คุณเป็นกังวล สิ่งที่คุณวิตกนั่นก็คือเรื่องเงิน นางฟ้า ปีกหัก เหมือนคุณจะทำบุญ เนี่ย มีเกณฑ์ได้คู่ต่างชาติด้วยนะเนี่ย หรือได้เงินจากคนต่างชาติ ในเดือนกรกฎาคมอ่ะ คุณจะต้องระวัง คุณจะเผชิญกับปัญหาภัยธรรมชาติ จะมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้น แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว น้ำท่วม สึนามิ พายุ อาจจะเป็นไปได้นะว่าช่วงกรกฎาเนี่ย มันฝนตกไง อาจจะมีพายุเข้า ในช่วงกรกฎาคมเนี่ย มีแนวโน้มอ่ะ อาจจะมีแผ่นดินไหว อาจจะมีแผ่นดินไหวในต่างประเทศ อาจจะมีช่วงกรกฎานะ จะมีในเดือนกรกฎาจะมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในต่างประเทศ มันอาจจะไหวๆแถวๆญี่ปุ่นน่ะ แล้วก็อาจจะมีพายุเข้า อาจจะมีพายุเข้าทางใต้ แล้วก็มีแผ่นดินไหว มันจะมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้น แต่ในเดือนกรกฎาเนี่ย คุณน่ะจะได้ไปงานศพคนรู้จัก คุณจะได้ไปงานศพคนรู้จัก แล้วก็จะได้เข้าวัดทำบุญ มีเกณฑ์ที่ดีในการได้เงินจากต่างประเทศ การเงินเนี่ย เงินได้เงินจากคนต่างชาติ จะมีปัญหาทางภัยธรรมชาติ ไม่รู้อาจจะแผ่นดินไหวน้ำท่วมหรืออะไรก็ตาม มีเกณฑ์ได้ไปงานศพคนรู้จัก คุณก็จะเข้าวัดทำบุญมีเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา คุณไม่มีปัญหาเรื่องเงิน แต่คุณจะมีปัญหาเรื่องความรักมากกว่า เพราะว่าคุณเสน่ห์แรง มีคนมาชอบคุณเยอะ คือความที่ว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ มันก็มีคนมารักมาชอบคุณเยอะ สิ่งนี้มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย เอ่อ เป็นวัยรุ่นว้าวุ่นใจ อยู่ในสภาวะวัยรุ่นว้าวุ่นใจ คิวปิด เทพีแห่งโชคลาภ บุรุษไปรษณีย์ ฮ่องฮ่อง ในเดือน ในเดือน ในเดือนกรกฎาคมที่จะมาถึงเนี่ย สาวโสด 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 หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายอ่ะ คุณจะเสน่ห์แรงมาก เสน่ห์แรง คุณจะเสน่ห์แรงมาก จะมีคนมารักมาชอบคุณ คุณจะได้ลูก ลูกน้องที่ซื่อสัตย์ ได้แฟนที่ซื่อสัตย์ คุณมีดวงที่จะได้ลูกจ้างที่ซื่อสัตย์ ลูกจ้างที่ไม่อมเงิน ไม่จิกเงิน ไม่ขโมยเงิน แฟนที่ซื่อสัตย์ ไม่ ไม่มีกิ๊ก ไม่มีชู้ ไม่นอกใจ คุณจะได้รับข่าวดี มีดวงที่ว่าคุณจะถูกหวย มีเกณฑ์เกี่ยวกับการถูกหวย เรื่องหวยเนี่ย มีดวงถูกหวยดี พระพิฆเนศ สุริยนมัสการ หนุมาน บุตรี พระแม่ลักษมี ดารณะ เป็นไพ่ดีค่ะ ดีหมดเลยอะ ทาจัดได้ไพ่ธาตุดินธาตุลม เหมือนจะได้ไปต่างประเทศนะ พระแม่ทุรคา อันเนี้ยมีเกณฑ์อะจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ในเดือน ในเดือนกรกฎาที่จะมาถึงเนี่ย คุณอาจจะได้ไป คุณอาจจะได้ไปเที่ยวพม่า ได้ไปเที่ยวเขมรอะไรสักอย่างอะ จะได้นาลีอุปถัมภ์ ในเดือน ในเดือนกรกฎาเนี่ย มีเกณฑ์จะได้นาลีอุปถัมภ์อะที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ทางด้านการเงิน เป็นชาวราศีธาตุลม ราศี ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ทางด้านการเงิน คุณจะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากชาวราศีธาตุลม ตุล เมถุน กุม เพราะมีไพ่แม่ลักษมีด้วย จึงจะค้าขายได้กำไรงาม มีเกณฑ์ถูกหวย การเงินบอกได้เลยว่าดี เพราะว่าไพ่แม่ลักษมี แต่มันมีอยู่ใบหนึ่งน่ะ เป็นไพ่เทวีอะอลักษมี เป็นเทวีแห่งความโชคร้าย ความยากจน แต่ไพ่พระแม่ลักษมีอ่ะ จะไม่ขึ้นพร้อมกับไพ่เทวีอลักษมีสักเท่าไหร่ มันหมายความว่าการเงินคุณดีอ่ะ ถ้ามีไพ่ ถ้ามีไพ่เทวีอวะอลักษมีอ่ะ อลักษมี ก็คืออลักษมีก็คือโชคไม่ดี ลักษมีก็คือโชคดี เพราะฉะนั้นเนี่ย การงานการเงินของคุณเนี่ยถือว่าดี แล้วไพ่เทวี ธุรคา หรือผู้หญิงเป็นอาเทวีที่ขี่สิงโตปราบอสูรนี้ หมายถึง คุณหญิงคุณนาย มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มีนารีอุปถัมภ์ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่อายุมากกว่า คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้หญิงที่อายุมากกว่า เป็นชาวราศีธาตุลม มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศ แต่ไม่รู้ว่าประเทศไหน คุณอาจจะไปเที่ยวฮ่องกง ไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ได้นะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะสมหวังในความรัก คุณจะได้เจอคนที่คล้ายๆกับคุณนะ อันนี้คือเคมีตรงกัน อ่า เป็นคนที่เคมีคล้ายๆกัน คุณจะได้เจอคนที่เคมีตรงกัน เช่น ผู้ชายก็เป็นร่างทรง ผู้หญิงก็เป็นหมอดูอะไรประมาณเนี้ย จะเจอคนที่ว่ามีเคมีคล้ายๆกับตัวเอง พระพิฆเนศเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆที่ปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาวุ่นวายอ่ะ จะสามารถเอาชนะได้หมด ด้วยบารมีของพระพิฆเนศเนี่ยจะสามารถเอาชนะปัญหาต่างๆได้หมด สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่าย สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่เป็น อาจจะเป็นข้าราชการเป็นข้าราชการทหารตำรวจครูบาอาจารย์เป็นไปได้ ในเดือนกรกฎาเนี่ยคุณจะเริ่มฝึกพลังจิต คุณจะเริ่มฝึก ฝึกสมาธิฝึกพลังจิต ฝึกพลังจิตแผ่เมตตา เป็นช่วงที่คุณน่ะจะเข้าวัดทำบุญบ่อยนั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาในเดือนกรกฎาเนี่ยคุณจะสวดมนต์บ่อยคุณจะเข้าวัดบ่อยคุณทำมันจะเป็นช่วงที่คุณเข้าวัดบ่อยอ่ะเข้าวัดไปทำบุญไปนั่งสมาธิไปฟังเทศน์อะไรประมาณเนี้ย สภาพร่างกายของคุณน่ะจะแข็งแรงขึ้น คุณจะได้รับความช่วยเหลือ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ อันนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับการฝึก การฝึกสมาธิ การฝึกโยคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนราศี นี่คือไพ่ธาตุดิน คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวราศีธาตุดิน นั่นก็คือราศีมังกร ราศีกัน ราศีพฤษภ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ ทางด้านสติปัญญา ได้รับความช่วยเหลือทางธรรมะ คุณจะได้รับคำแนะนำ คุณจะได้รับคำแนะนำดีๆ จากชาวราศีธาตุดิน อาจจะเพื่อนราศีธาตุดินชวนไปวัดทำบุญ เพื่อนราศีธาตุดินชวนไปนั่งสมาธิ ชวนเข้าวัดทำบุญ หรือเพื่อนราศีธาตุดินเนี่ยอาจจะให้คำแนะนำที่ดีในเรื่องปัญหาชีวิตของคุณก็ได้ ทีนี้เรามาดูความรักของคุณด้วยไพ่ ไพ่เทพนิยายทำนายรัก Fairy Tale สามใบ ความรัก ได้ไพ่ ดอกไม้ ที่ได้รับแสง เป็น เป็นดอกไม้ที่ต้องทนทุกข์ เป็น เป็นดอกไม้ที่ต้องทนทุกข์ในฤดูหนาว และเมื่อมีแสงอาทิตย์สาดส่องมา เหล่าดอกไม้ก็ เริงร่า ในอดีตเนี่ยเหมือนคุณน่ะผิดหวังจากเรื่องความรักมาเยอะ หัวใจของคุณห่อเหี่ยวเหมือนดอกไม้ที่มันเหี่ยวแห้ง ความรักของคุณน่ะในอดีตอ่ะมันช่างหนาวเหน็บและเย็นชาเหลือเกิน ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่สมหวังในความรัก ความรักของคุณ ความรักของคุณมันช่างหนาวเหน็บและเย็นชา มันเย็นเยือกเหมือนดอกไม้ที่ว่าโดนน้ำแข็งเกาะ แต่เมื่อ แต่เมื่อมีใครบางคนเนี่ยเข้ามาในชีวิต เมื่อมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยเขาเหมือนแสงอาทิตย์ที่อบอุ่น ทำให้หัวใจของคุณเนี่ยชุ่มชื่น เหมือนกับว่าในอดีตเนี่ยคุณผิดหวังจากความรักมาเยอะ หัวใจของคุณเนี่ยมันเหน็บหนาวเหมือนน้ำแข็งอะมันเกาะ คุณจะได้เจอคนที่ตัวเอง ใฝ่ฝัน คุณจะได้สมหวัง คุณจะได้สมหวังกับคนที่เขารักคุณ นี่คือรูปหัวใจ แปลว่ารูปหัวใจหมายถึงใจตรงกัน คุณน่ะก็รักเขา เขาก็รักคุณ คุณจะได้สมหวังในความรักกับคนที่คุณรอคอย นี่คือหมาป่าเจ้าเล่ห์แต่จะมีคนมาอิจฉาริษยามาเป่าหู คุณต้องระวังจะมีคนอิจฉาริษยา มีคนมาเป่าหู แบบผัวเมียบางคู่เนี่ย ผู้ชายไปได้โสเพณีมาเป็นเมีย แล้วคนมันอิจฉามันก็มาบอกอะว่า เออ แฟนเธออะเคยเคยขายมาก่อนอะไรแบบเนี้ย คุณจะต้องระมัดระวังอะ คนที่จะเข้ามาทำลายความรักของคุณ มันจะมีคนเข้ามาทำลายความรักของคุณให้ไม่สมหวังนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษโชคดีค่ะ